พระเนื้อผงสุริยันจันทราพิมพ์พระพุทธสิหิงค์รุ่นแรกเนื้อแดงพิมพ์ใหญ่นิยมราหูทรงเครื่องปี 2530 พระสวยมากๆหายากพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีพร้อมใช้ค่ะ พระเนื้อผงสุริยันจันทราพิมพ์พระพุทธสิหิงค์ปี 2530 นี้ได้ถูกสร้างขึ้นพร้อมกับวัตถุมงคลองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นแรกปี 2530 และสาเหตุที่มีการสร้างเป็นรูปพระพุทธสิหิงค์ว่ากันว่าองค์พ่อจตุคามรามเทพได้เข้าประทับทรงและเห็นสมควรที่จะสร้างรูปพระพุทธศรีวิชัยอันนำโชคโดยจำลองรูปแบบมาจากพระพุทธสิหิงค์แต่ผสมผสานศิลปะศรีวิชัยด้านหลังเป็นรูปพระราหูอมพระอาทิตย์พระจันทร์รวมทั้งลงหัวใจคาถาพร้อมทั้งผสมว่านเสน่ห์จันทร์ต่างๆว่านนางกวักเกสรดอกไม้มงคลเพื่อให้คนที่นำไปบูชาบังเกิดความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นทำมาค้าขายดีมีโชคลาภทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่พระพุทธสิหิงค์แห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้ช่วยขจัดปัดเป่าบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา ด้วยเหตุนี้พระพุทธศรีวิชัยอันนำโชคจึงเป็นวัตถุมงคลเพียงชนิดเดียวที่สร้างขึ้นเป็นพระพุทธรูปแตกต่างไปจากวัตถุมงคลชนิดอื่นของหลักเมืองนครศรีธรรมราช พระเนื้อผงสุริยันจันทราพิมพ์พระพุทธสิหิงค์ปี 2530 เป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นมาในวาระสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นวาระเดียวกันกับที่สร้างพระผงสุริยันจันทราแว่นกลมเมื่อปี 2530 ตลอดจนเนื้อหามวลสารรวมถึงพิธีการปลุกเสก หากจะกล่าวถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์คงจะไม่ต้องบรรยายกันมากเพราะทุกท่านต่างก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าแว่นกลมองค์พ่อจตุคามรามเทพรุ่นแรกมีกฤษฎาภินิหารมากมายเช่นไร เมื่อแกงหม้อเดียวกันหรือพิธีกรรมเดียวกันความเข้มขลังในองค์วัตถุมงคลของพระพุทธสิหิงค์ปี 2530 ก็ย่อมเจิดจ้าจรัสแสงประดุจเพชรน้ำงามของชาวนครศรีธรรมราชซึ่งก็คงไม่ต่างอะไรกับการแขวนองค์พ่อจตุคามรามเทพความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารขององค์พ่อจตุคามรามเทพมีจริงหรือไม่อย่างไรท่านจะประสบพบเห็นด้วยตนเองพระเนื้อผงสุริยันจันทราพิมพ์พระพุทธสิหิงค์องค์นี้รุ่นแรกเนื้อแดงพิมพ์ใหญ่นิยมราหูทรงเครื่อง พระสวยแท้ดูง่ายๆสบายตาสบายใจหายากมากแล้วนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ